ที่เห็นเยอะๆนี่ปลาอะไร
ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิม
ปลานิลตะเพียนโอ้นั่นตัวใหญ่เยอะนี่ปลาดุกเนี่ย ทับทิม
ดูมาอยู่บน
ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมครับโอ้โหเยอะเลย
เดี๋ยวรอให้ขึ้นมาเฮ็ดบอลหนักเลย
โอ้โห จะยกขึ้นไหวไหมเนี่ย โอ้โห
น่าจะเห็นมันห่างกว่านั้นเลย
<laughs>
หายหายหมด
มีมีอยู่
ไม่บอกว่าเนี้ยมันบ่แตก
โอ้ยปลา โอ้เห็นไหมครับ
ปลาดุกมาตัวเดียว
โอ้โห กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับเนี่ยครับ นายพรานเตรียมตัวจะเอาปลาแล้วครับเนี่ย
หากับเขาว
ตุ้มตำตุ้มตำหากับข้าวตอนเช้าครับกิน ต้มปลาเด้อต้มปลาตอนเช้า เมื่อมันสิ จะได้กี่ตัว
มันแตกหน่อยมันแตก
เก็บเลย
เห็นปลาจุ๋มจำจุ๋มจำเต็มไปหมดเอาแล้วครับนั่นไงฟืบมาดูสิ
สัตว์ยังแห้งไหนก็บอกจนไปขุด
โอ้ยนทุ่งมาได้
โอ้ ฟังเสียงก็รู้แล้วมันจะมาแล้วเนี่ย
มันมีอยู่เนี่ย
ดูที่จะมัน
โอ้ยจะพอดอยน้อยมันบดถือ เป็นก่อนขี้ไถ
มันจะเงียบแท้
เงียน
<laughs> มันไม่ดิ้นไม่อะไรเลย
มันเป็นก่อนขี้ไถอยู่ในน้ำ
ปลาเยอะแต่เอากินไม่ค่อยได้ครับ มันเริ่มรู้แล้ว
ไฟหน่อยจะฉีดระวังให้ดู
วานวานกินมันบ่อยใช่ไหม มันรู้
ต่ำกว่าแตกโต
ถึงช่องตู้
นั่นนั่นอ่าเห็นแล้วนั่น
โอ้ย
ไม้ท่อนเบลเลอร์เลย
ปลาดุกมาตัวเดียว
เดี๋ยวจิกก็
ถึงปลาดุกมาตัวเดียว
โอ้ยได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง ปากแรกได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วย โอ้
ปนินน้อยปนินน้อยตายซะ
อันนี้ปลาดุกหน้าป่ะเนี่ยออกเหลืองๆเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนี่ปลานิลครับมีปลานิล
ปนินน้อยปนินน้อย
ปลานิลน้อย โยนลงเหมือนเดิมเอาลองอีก
ฮะ ลงไปโหลดเกี้ยงคาตน
อ่านี่ก็เตรียม
เลยว่าเขาน้อยเดียวเอง
เตรียมลงอีกปากหนึ่งครับเปลี่ยนคนครับ เมื่อกี้ไม่หมานหมานตัวดึกตัวเดียวนอกนั้นก็ปลานิลน้อย
ตัวนี้จะมาไหมล่ะ
อ่าเนี่ยครับ ลองดูซิใครจะหมานกว่ากันใครจะทำบุญขึ้น <laughs> ใครจะทำบุญขึ้นกว่ากันเอายาวไปนั่นปึ๊บ
อุ้ยขาปกบุก
โอ้โหย ไม่ใช่ได้บ่ยังเสีย
ขาปกบุก
ไปหอดผักบุ้งพุ่นน่ะ โอ้ย ติดผักบุ้ง เอาลองเอาขึ้นมาดูสิ จะติดสักตัวไหม
โอ้ ยังไม่หลุดอีก
อืม
ฮะ
<laughs>
วานดูอยู่ วานบ่ค่อยดูดอกวางหันเอาป่าออกไปปล่อย ลงสระพุ่น
วันดูมันก็หูหมดแล้ว ปลานิลน้อยเห็นเห็นเลย
นี่เอารุ่นปล่อย
อืมมาปล่อยคืน เรากินแต่ตัวใหญ่
โอ้ยติดไอ้นี่ ติดผักบุ้ง
มันติดผักบุ้งไม่ไม่โดนหรอก
ติดผักบุ้ง แต่บุ้งเยอะเกิน ติดแต่ตัวเล็กมัน
เนี่ย โอ้ยไอ้นี่ ติดเยอะครับแต่ว่าเป็นปลานิลน้อยเราต้องปล่อยคืนครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาแก้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูสิ มันจะคือไหม ปลามีแต่เอากินยากเหลือเกิน ปลาเยอะแต่เอากินยาก เอาฝั่งนี้จะลงยังอ่ะมุมนี้ เอาลองจากปากเบิ้ง
เดี๋ยวออก เดี๋ยวรอกันออกไปทางปลาเขาเดี๋ยวมันออก
เออผมจะกินนั่งทาตรงนี้ละ
ลองอีกจากโบก
กำลังปนินหน่อยไม่หลาย
เออปลานิดหน่อยไร อ่านู่น กำลังเอาขึ้นแล้วครับ ไปลุ้นกันหน่อยนี่ปลาเยอะแต่เอากินยากเหลือเกิน
เอ้ยคุณโฟโต้บ่
สระต้องห้าม
<laughs>
แต่มือเสามันหายเยื่อแล้วเด้ วันนาหายน้องมือเสา
ไอ้น้อย
ติดได้ปะ
เดี๋ยวปลาตะเพียนต้น
โอ้ยมีแต่ปลาตะเพียนน้อยครับเอาใหม่เอาใหม่ไม่คือไม่คือ
มาโลมเหรอแข็งแกกิน
อ่ะจะแก้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วครับ
แกน
แกมดันเขาเดินแกนเนาะ คนปลาเขาไม่ได้เซี่ยวอยู่
โอ้ยมันตามมา
มันเข้าไปในปลาเข่าแล้วเนาะ
เอาดีตอนนี้มันดีเกิน
เออ เอาเอาใส่เลยเนี่ยห่างๆเนี่ย เอาดักฟังนี่เลย อ่า ปึ๊บเออ เอาดูสิ
วานแหประกวด
มันสิคือบ่
วานแหประกวด
<laughs>
อืมฟัง
มันดิ้นในบ่ล่ะ
ไก่
<laughs>
ใส่มันปนินหน่อยกับมาถือ
เดี๋ยวจะปะ
มาถือยังเลยเด่น
ไอ้นู่นก็
นั่น
ติดครับปลานิลน้อยคือเก่า
มันถือยังเลยไงวะ
อันนี้พอถึงเลย <laughs> โอ้ยเอากินยากอยู่ โอ้เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเปลี่ยน
นี่แต่
เป้าหมายแล้วครับมาเอาบ่อนี้ครับ
ว่า นี่นี่มีแต่ปลาดุกหนาเลย
วันตอมไว้กับวันครับ
เยอะเลยปลาดุกนาปลานิลปลาตะเพียนบ่ ที่เห็นเยอะๆนี่ปลาอะไร
ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิม
ปลานิลตะเพียนโอ้นั่นตัวใหญ่เยอะนี่ปลาดุกเนี่ย ทับทิม
พูดว่าอยู่บน
ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมครับโอ้โหเยอะเลย
ลองให้คุณลองเห็นบอลน้ำมันคุณมันมัน
โอ้โห เราล่อมาก่อนครับนี่นายพรานเราก็เตรียมพร้อม
วันไปไก่
เอา ให้มันแย่
อ่าครับเอาอาหารล่อก่อน
ตัวดูปลาหมอ ดูปลาหมอตัวนี้
ไก่
ยังใหญ่
ใส่
ดูดิจะได้กินต้มปลาพอไหมวันนี้ โอ
มึงดูไก่ฟังไทยหน่อย
้
หน่อยฟังมีฟังฟังมียังบ่
นี่นี่นี่ปลาดุกไม่ใช่ตัวใหญ่เลยนี่
เอา
กูได้มาดูมันเขามาอยู่ในพัง
นี่มาอยู่ในฝั่งนี่เอาไปได้เยอะเลยเอาจัดเลย แวบเออ เอาฝั่งนู้นก็ลง ดูดิสองปากจะได้กินไหม
ยังแมวว่าท่านแล้วตำลงรู้ไหม
<laughs> เออ ดูดิฝั่งนี้โอ้ ติดแน่นอนจะติดตัวใหญ่ตัวเล็กแค่นั้นแหละ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ปลาดุกนา
กูถือเป็นตัด
จะยกขึ้นไหวไหมเนี่ย โอ้โห
น่าจะเห็นมันทางคนนั้นเลย
<laughs>
หายหายหมด
มีมีอยู่
หัวบานเนี้ยมันแตก
โอ้ยปลา โอ้เห็นไหมครับ
ปลาดุกมาตัวเดียว
โอ้โห มีแต่ปลาน้อย ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวโอ้โหฝั่งนู้นเป็นไงตัวนู้นน่ะ
หวานไม่แตก
ไม่แตกโอ้โหเสียเลย
มันลุกนะ
นี่ปลาดุกนาครับ ตัวเบลเลอร์เลย นอกนั้นก็เป็นปลานิลน้อยปลานิลน้อยนี่เราไม่เอาเนาะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเอา
ต้องปล่อยลงคืน
ปลา
นี่ครับ